สวัสดีครับวันนี้ทำพาเบาได้คือเก่าครับพี่น้อง เช้านี้ พารถแห่เขาครับออกไปเปิดม่านทำการแสดง ก่อนเปิดม่านทำการแสดงกับทีมงานก็จะได้เตรียมตนเตรียมตัวเช็ครถเช็คล้าครับออกเดินทาง วันนี้ช่วงเช้าครับ
บ่ได้หาทางแล้วหาที่
ช่วงเช้าเจอกันที่ บ้านหนองไผ่ตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ เวลาทำการแสดงคือ 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะครับ ส่วนคาบบ่ายภาคบ่ายเจอกันที่ บ้านนนแดงตำบลนนแดง อำเภอบ้านเข้า จังหวัดชัยภูมิใกล้ที่ไหนไปที่นั่นครับพี่น้องให้กำลังใจ ทีมงานลูกๆหลานๆครับศิลปินลูกอีสานหลานพ่อแลครับรถแห่แฮกหมานมิวสิคออนทัวร์ วงดนตรีแฮกหมานมิวสิคครับ จากอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ ก่อนไปงานครับพี่น้องเขาก็ต้องมาเช็คระบบ น้ำมันครับเบื้องน้ำเบื้องท่าเรียบร้อยครับเช็คเรียบร้อยเช็คน้ำมัน เช็คน้ำมันเครื่องปั่นครับดูน้ำเครื่องปั่นเรียบร้อย เป่ากล่องกันเดียวหน่อยจ้อ เป่ากล่องกันเดียว เอามาเป่าไปเอามาเป่าเป่ากองเรียบร้อย ให้มันหน้าขาวๆมันหน้าเจ้าของนะ โอ้ เปียงน้ำมัน เปียงน้ำมัน เช็คเบื้องน้ำรถน้ำลายครับเบื้อง รอบข้าง มื้อนี้เขาก็จะได้ ไปยาว บ่ได้สดดอกอัดวิดีโอซื้อ ลงช่อง ให้พี่ให้น้องได้เพิ่นได้ไปให้กำลังใจครับ กับทีมงาน พวกเราจะไปร่วมสนุกสนานกันก็มาม่วนมาซื้อน้ำกันได้พี่น้อง ก่อนออกงานทุกเช้าครับ พวกเราจะ รันระบบนะครับรันระบบเครื่องเสียงครับ นี่ครับ รันระบบก่อนออกงานว่ามีตัวไหนผิดพลาดบ่ มีตัวใดติดขัดของค้าบ่นะครับ เตรียมอุปกรณ์ให้มันพร้อมครับให้มันเกิดปัญหาหน้างาน น้อยที่สุดหรือไม่ให้เกิดเลยนะครับ นี่คือ การทำงานของทีมงานของเราครับ ทำความสะอาดรถเรียบร้อยครับ พร้อม ออกลุยงาน นะครับรับใช้พี่น้องทั่วราชอาณาจักร ทีมงานศิลปินลูกอีสานแฮกหมานมิวสิคออนทัวร์ นะครับ เช้านี้ รออาจารย์มือกีตาร์อยู่ เดี๋ยวก็จะออกไปบ้านงานครับไปกินข้าวบ้านงานเพราะว่าเจ้าภาพเพิ่น บอกว่าให้ไปกินข้าวนำกันเด้อท่านว่า จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานลูกหลานนำเด้อครับจากวงจากคณะ เพื่อ เฮ็ดสืบแนวกอ แทนนอแทนแนวศิลปะภาคพื้นอีสานครับลายแห่ลายพิณเสียงลำเสียงเพลงครับ เป็น ผลงานฝากไว้ให้พี่ให้น้องนะครับมีการมีงานข้างค้าใดครับอย่าลืมเด้อพี่น้อง รถแห่แฮกหมานมิวสิคออนทัวร์ครับวงดนตรีแฮกหมานมิวสิคออนทัวร์ นะครับศิลปินลูกอีสานนะครับรถแห่แฮกหมานมิวสิคออนทัวร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0878783963 นะครับติดต่อได้ครับผมรับสายเองครับพ่อใหญ่ธรรมนูญ วัชระจำรูนผู้บริหารงานครับบริหารงานรถแห่ครับ รถเรายังเป็นระบบเสียง ช้างออดิโอเหมือนเดิมนะครับ ช้างออดิโอเหมือนเดิมนะครับ มันเช็ค เซตระบบ อยู่อย่างต่อเนื่องในทุกงานครับกลับมาจากงานก็ต้องมาเช็ค ว่าลำโพงเขาเกิดความเสียหายจากการใช้งานบอหรือว่าเบิดอายุการใช้งานบอ นะครับ จะมาเช็คความเสียหายนะครับก่อนออกงาน นะครับ ให้พร้อมออกงานนะครับ ส่วน ความดังนะครับความละเอียดความดี นะครับอันนี้จะไปโทษระบบเสียงอย่างเดียวไม่ได้นะครับ แต่ มันต้องขึ้นอยู่กับนู่นครับ คนบังคับให้มันมีเสียงดีคือ คนเล่นครับคนเล่นน้ำนะครับ โมเมนต์มารถแห่ทุกคันที่ทำออกมา จะเสียงเหมือนกันหมดนะครับมันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์นะครับเนาะ อุปกรณ์ที่ใช้คนที่ใช้นะครับคนที่เล่นนะครับ แต่จังใดก็ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ กำลังใจให้น้องๆหนูๆลูกๆหลานๆครับ ถ้าวันนี้ครับถ้าทีมงานของเราทุกคนไม่ติดภารกิจนะครับ หลังจากเลิกงานบ้านโนนแดงครับอาจจะไป มีงานเล่นถวายครับอาจมีงานเล่นถวายเดี๋ยวถามทีมงานน้องๆมึงก่อนครับ ถามทีมงานน้องๆหนูๆมึงก่อนครับอาจจะได้ ไปถวายเสียงนะครับจาก เครื่องชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งครับ ถวายเสียงปู่ย่า นะครับมื้อนี้เป็นมือบวงสรวง แต่ว่าทุกปีเขาก็ไป ร่วมงานเพิ่นครับ ช้างสามเฟียดครับแต่บ่ตาแดงครับ เพราะว่าเคียงมันเท่า <laughs> ดอกลำโพงเท่าพอไปพอมาเอาพอมวน แม่น้ำยังหาดมาเท่า น้ำเบียร์ดิ ติดบ่ล่ะ ติดมึงดู เอา ทดลองเคียงปั่นไฟทดลองเคียงขยายเหมือนกันครับติดบ่หอดหนางานอาปากจังปังนี่ ทีมงานเซตระบบเสียงครับ รันเครื่องแล้วครับพี่น้อง เบิ่งฟืนเบิ่งไฟเบิ่งระบบด้านบนครับ ยังเป็นระบบ เช็คเฟสไฟครับเช็คเฮิร์ตเช็คยังมันเรียบร้อยพร้อม ได้ ฮะ ฮะ ดังบ่ล่ะ บ่ดัง ดังบ่ กดนิ้วดิวะ ครับ ต้องร้องครับทุกอย่างต้องร้อง ก่อนออกงานครับ เพื่อบ่ให้มีปัญหาหน้างาน นี่ ฮะ ตีตี ตีดีตีดี ตีบ่เปลี่ยนเนาะ เหมือนมือกลองเนาะ ฮะ แจ็คมันลมบ่ แจ็คอยู่บล็อกไหมแจ็คอยู่บล็อกเพีย บ่แจ็คอยู่บล็อกใต้เพีย อ้าว บ่ อยู่บล็อกเพีย อยู่บล็อกเพีย ดังบ่ พอ พอ ดังแล้ว นั่นแหละครับ ก่อนออกงานเฮาได้เฮ็ดจังซี่ตลอดนะครับ เพื่อเช็คอุปกรณ์ความพร้อมนะครับ ให้มันชัวร์ก่อนออกการออกงานเนาะ ครับ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานจากรถแห่แฮกหมานมิวสิคออนทัวร์จักคันแหน่เด้อพี่น้อง ยามมีการมีงานก็ได้ ทุกอย่างพร้อมครับ ทุกอย่างพร้อมออกการออกงาน เดี๋ยวเอาของเข้ากระเป๋ากัน พร้อมลุยงานครับ วันนี้สองสถานีครับ วันนี้สถานีที่ 1 คือ บ้านหนองไผ่ ตำบลหนองไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิครับ 9 นาฬิกาจนถึง 12 นาฬิกาครับ ย้ำอีกทีนึงครับ ช่วงบ่าย 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับ บ้านโนนแดง ตำบลโนนแดง อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิครับ ถ้าหากว่าทีมงานน้องๆ หนูๆ ทีมงานทุกคนครับ พร้อมใจ พร้อมเพรียงเคียงหน้าครับ บ่มีงาน หรือว่าบ่มีธุระสำคัญนะครับ ก็เดี๋ยวจะเจอกันในงานถวายครับ ถวายปู่ย่า ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมาครับ ในงานบวงสรวงครับวันนี้ครับ ครับ เช้านี้นะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาสุขๆ หมานๆ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ พ่อใหญ่ธรรมพาเว้าได้คือเก่าครับพี่น้อง สวัสดีครับ